มาและจ้ารัฐบาลไทยแอดไต้ฟ้าฟ้าเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องในคืนวันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องสำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของแอดวิเด้อพี่น้องเด้อตกท้ายเดินทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดวีกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่หลักหนึ่งนะจ้าตัวรองคือสี่กับหก เด่นหนึ่งรองสี่กับหกคู่โต๊ดบนก็คือ หนึ่งหก หนึ่งสี่และสี่หกจ้ะหนึ่งหก หนึ่งสี่และสี่หกเด่นล่างให้ไปที่หลักสามตัวรองศูนย์กับห้าเด้อพี่น้องเด้อล่างเด่นสามรองศูนย์กับห้า ชุดสองตัวล่างก็คือ สามห้า สามศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อสองตัวล่างสามห้า สามศูนย์ ศูนย์ห้าและเจ็ดห้าจ้ะดับบนหลักเจ็ดจ้าแนวทางของแอดบีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันนะจ๊ะเคยให้เขาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะจ๊ะสำหรับแนวทางแอดวินะจ๊ะก็ลองตามต่อกันเบิ่งพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันนะจ๊ะ แนวทางชุดต่อไปเนาะจ๊ะรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุดสามโตหกสี่แปด ห้าสามหกและแปดสี่เก้าจ้ะต่อด้วยชุดสองโตสี่แปด สี่หก สี่เก้า สามห้า สามหกและสามเจ็ดจ้ะสี่แปด สี่หก สี่เก้า สามห้า สามหกและสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด่นเจ็ดเนาะจ้ะสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดซึ่งก็ได้แก่เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกและเจ็ดเก้าจ้ะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก และเจ็ดเก้าให้มาสองโตหาหางเช่นเคยเนาะจ้ะซื้ออีหยังก็ได้ให้มีเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะเห็นแล้วมักก็ฝากไปหาจับ lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของแอดไต้ฟ้าหลุดเนาะจ้ะงวดนี้ก็อาจสิให้เขาก็เป็นได้นะพี่น้องเนาะเลขมีเขามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะยามบ่ถือก็ต้องปล่อยว่างเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดปีหรือว่าแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า